สวัสดีครับวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนามว่ารวยชนะโชคครับตำนานบทใหม่ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับทีมงานเดียวกับสิทธิโชคและรวยชนะจน 99 อันโด่งดัง ผมแกะไปแล้วประมาณครึ่งลังเลยตอนนี้ยังเหลือบางส่วนที่เอาไว้ให้ศึกษากัน เอาไว้ให้พี่ๆให้ศึกษากัน ยังไงก็มาติดตามรับชมครับดูดีว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ แล้วก็มาพบกับช่องเปิดเลนส์ส่องพระนะครับหลายวันที่ผ่านมาก็ห่างหายกันไปนานวันนี้เราจะมา ชมเหรียญรวยชนะโชคมีเนื้ออะไรบ้างลองช่วยกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บแล้วก็น่าสะสมมากๆเป็นเหรียญใหญ่ หน้าชัดคมของทีมงานรวยชนะจน 99 หรือทีมงานสิทธิโชคนั่นเอง ลองไล่ ลองมาดูนี่เลยเหรียญยอดนิยม1เหรียญ นะครับเหรียญยอดนิยม1เหรียญตั้งแต่สมัยหลวงพ่อรวยหรือไม่ว่าหลวงพ่อไหนๆนะครับก็เป็นเนื้อ ทองแดงรมดำ เนื้อทองแดงรมดำก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งเหรียญ เลขสวยมากๆเลข773นี่ด้านหลังก็เป็นยันพุทธซ้อนยันคูแบบนี้ครับ มีไก่ชนเป็นเอกลักษณ์นะครับด้านหลัง นี่เป็นเหรียญทรงรูปไข่ ตีโค้ดดอเด็กนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ แสดงให้เห็นถึงเนื้อทองแดงรมดำอ่ะ นี่เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับอันนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์ดูความนูนดูความนูนด้านข้าง นี่ขนาดเนื้อล่างๆยังสวยขนาดนี้ คือสวยมากนะครับเนื้อนี้อ่ะ เนื้อที่สองเดี๋ยวเราไล่ไปดู เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาคุยพื้นฟ้าครับโอ้โห เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาคุยพื้นฟ้านะครับเดี๋ยวจะไล่เท่าที่มีให้ดู ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ จะได้ไปกันไวๆ กระไหลเงินไม่มีลงยานะครับมีกระไหลเงินกับกระไหลทองกระไหลทองผมนี่ โดนขอแบ่งไปแล้วนะครับเหลือแต่กระไหลเงินสวยมากๆเนื้อกระไหลเงิน ต่อมา เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงน่าจะเป็นผิวลุ้งนะ เลข727เป็นเนื้อเป็นเลขหาบเงินหาบทองสวยมากๆนะครับเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาส้มนะอันนี้ไม่ใช่สีแดงนะครับลงยาส้ม อ่ะ อีกเหรียญหนึ่งนี่มาดูนี่ ลงยาแดงนิยมสุด ลงยาแดงคุยพื้นทองแดงซาตินครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญยอดนิยมเลยเนื้อซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ ดูผิวเขาสวยมากๆครับนะครับผิวสวยมากๆ หน้าหลวงพ่อนี่สวยมากๆอ่ะ นี่ เดี๋ยวจะหยิบนี่ทองทิพย์ซาตินให้ดูนี่นะครับทองทิพย์ซาติน งานลงยาบอกเลยว่าสวยจริงครับงานลงยานี่อ่ะดูหน้าหลวงพ่อชัดๆคือผมไม่ได้แกะออกจากซองเนาะมันก็เลยอาจจะวาวๆบ้างนะครับพี่ๆนี่ช่วยกันดูความสวยนะ งานลงยา เหรียญของรุ่นรวยชนะโชคเนี่ยจุดเด่นเขาจะมีไข่ปลาอยู่ด้านข้างนะใครเห็นไหม เห็นไหมเป็นเม็ดไข่ปลานะครับด้านขอบเหรียญ นะครับจุดเด่นของรวยชนะโชคนะจะมีเป็นเหรียญไข่ปลาแล้วก็คุยพื้นส่วนใหญ่จะเป็นงานคุยพื้นหมดเลยนะลงยา แบบนี้คุยพื้นลงยาสวยๆแบบนี้หน้าหลวงพ่อคมมากครับจมูกโด่ง ปากสวยแววตาชัด ดูเส้นเกศา นะครับรอยย่น นี่สังคติ จีวร สวยงามครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ นี่ตี ทอทหารยันนิชาลิติแบบนี้ เรามาดูลงยาเขียวกันบ้างเมื่อกี้เป็นทองทิพย์ลงยาแดงอันนี้มาลงยาเขียว นะครับเนื้อทองทิพย์เหมือนกันลงยาเขียวเหนียวซับครับ ลงยาเขียวเหนียวซับ คนเกิดวันพุธ ที่นิยมชอบใช้สีเขียวก็จะหมายถึงบริวาร แต่ พูดถึง คนเกิดวันศุกร์ใช้สีเขียวก็ดีนะครับหมายถึงการเงิน หมายถึงเงินทองนะครับมูลละ นี่อ่ะ ดูด้านข้างนะครับนี่เห็นไหมนูนมากนะครับด้านข้างนูนมาก ต่อไปนี่ลงยาแดง ลงยาแดงเนื้อทองทิพย์ ลงยาแดงเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรครับ นี่ลงยาจีวรด้วยเหรียญนี้ลงยาจีวรด้วย เลข3หลักนะครับเลขหาบเงินหาบทองนะ575ทุกเหรียญที่ผมรีวิววันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับหากใครสนใจก็ลอง ติดต่อผมมาได้นะเผื่อชอบเหรียญไหน เราลองมาดูลงยาม่วงกันบ้าง ยาม่วงนี่โหลงได้ แบบ แวววาวมากครับสวยสดงดงาม งานลงยานี่สวยสดงดงามครับไม่ต้องห่วง ทีมงานชัยวัฒน์โคราชนะครับหรือทีมงานสิทธิโชค ทีมงานรวยชนะจน99นะครับอันโด่งดัง ดูครับให้ดูงานนะสวย แววตาหลวงพ่อนี่ คมชัดครับเหมือนกว่านี้ก็ลองไปดูที่วัดนะครับ <laughs> นี่ ดูลงยาม่วงเป็นยาม่วงที่สวยมาก ใครชอบสีม่วงนี่พลาดไม่ได้เลยนะผมมีอยู่หลายเหรียญด้วย นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาม่วงเนื้อทองทิพย์ยาม่วง นี่ทองทิพย์ผมมี2เหรียญ ที่สุดเลยมาดู กระไหลเงิน นะครับโอ้โหมองผ่านๆคิดว่าหน้ากากทองคำนะครับมองผ่านๆนึกว่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำแต่ไม่ใช่นะ เป็นกระไหลเงินลงยาม่วงหน้ากากทองทิพย์ครับดูครับ กระไหลเงินลงยาม่วงหน้ากากทองทิพย์ สวยมากยาม่วงโอ้โหเหลือบแสงไฟนึกว่าสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหม น้ำเงินอมม่วงนะครับออกน้ำเงินอมม่วงนะนี่ เลข831เลข3หลักด้วยนี่ตีโค้ดกองอคือกระไหลเงินนะครับ ตีโค้ดกองอคือกระไหลเงิน เป็นงานหน้ากากทองทิพย์นะตัวนี้ จมูก 100% ไม่มีรอยเลย นี่ กระไหลเงินหน้ากากทองทิพย์เหมือนกันแต่เป็นลงยาน้ำเงิน หน้ากากทองทิพย์นะครับดูสวยมากลงยาคุ้ยพื้นน้ำเงิน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะตั้งแต่สมัยรวยชนะจน99เหรียญก็จะเริ่มมาประมาณนี้ นี่เหรียญก็เริ่มมาจากประมาณนี้ไต่ขึ้นไปตั้งแต่ประมาณหลัก 400-500 นะครับ จนทุกวันนี้ชนะจน99นะครับชนะจน99นี่โอ้โหหลายพันแล้วนะเหรียญหลายพันเนื้อเงินเนี่ย 20,000 กว่านะสำหรับชนะจน99อันนี้รวยชนะโชคเพิ่งออกมาเมื่อน่าจะประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเท่านั้นเองผมไม่มีเวลาทำคลิปนะครับหลายคนได้ทำคลิปลงไปบ้างแล้วล่ะ นะครับผมอยากจะทำคลิปแล้วก็พยายามแกะออกมานะแกะประมาณ30ลุ้นได้นะครับ 30-40 ลุ้นเนี่ยเอามารีวิวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนี่ให้เห็นเหรียญจริงกันจะชัดเลยว่าถ้าเราลุ้นเนื้อเรามีโอกาสได้อะไรบ้าง นะถ้าเราลุ้นเนื้อเรามีโอกาสได้อะไรบ้างอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาติน ลงยาคุยพื้นน้ำเงิน นะครับทองทิพย์ซาตินลงยาคุยพื้นน้ำเงิน กระไหลเงินหน้ากากทองเนี่ยผมมีอยู่ ผมน่าจะมีอยู่เท่านี้นะครับ มียาแดง ยาน้ำเงินยาม่วงยาฟ้า ยาฟ้านี่สีวันเกิดหลวงพ่อนะ สีวันเกิดหลวงพ่อนะครับ ต่อไป รายการ Masterpiece รายการ Masterpiece นะครับนี่รายการ Masterpiece ในลังมีกี่เหรียญไม่แน่ใจแต่มีไม่เยอะ ในลังเนี่ยล่าสุดผมลองแกะดูผมเจอยาแดงกับยาฟ้าเหรียญนี้ เจอยาแดงกับยาฟ้าเหรียญนี้ยาแดงผมขายไปแล้วนะครับเหลือแต่ยาฟ้ายังดีเหลือยาฟ้าให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆได้ชมกัน มีความ Masterpiece ยังไงดู นี่ ปกติหลังเหรียญจะไม่ลงยานะครับจะไม่ลงยาเป็นตัวพิเศษเท่านั้นนะลงยาด้านหลัง สำหรับรายการลุ้นเนื้อตัวพิเศษลงยาด้านหลังแล้วมาดูเลข เหรียญนี้เปิดได้เลข4ด้วยนะครับโอ้เลขตัวเดียว ผมโชคดีมากๆได้เหรียญนี้มานะฮะ ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไม่มีเจ้าของนี่ เป็นเนื้อทองทิพย์รายการ Masterpiece หายาก นะครับหายากในลังไม่แน่ใจว่ามีกี่เหรียญแต่มีน้อยมาก นะครับมีน้อยมาก เป็นหลักหน่วยอ่ะมีน้อยคือเป็นหลักหน่วยเลยอ่ะ <coughs> กล่องก็จะเป็นแบบนี้ ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ซีลเดิมๆจะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมติดเบอร์ไว้ให้ลุ้นโชคกัน เหลือไม่เยอะแล้วใครสนใจก็ติดต่อมานะครับอยากลุ้นโชคซีลเดิม ก็จะเป็นแบบนี้ลุ้นโชคซีลเดิมก็จะ ถูกกว่า แต่ถ้าเลือกเนื้อที่เราชอบเลยก็อาจจะแพงกว่านะครับ เนี่ยก็ลองดูลุ้นก็คือลุ้นโชคนะครับลุ้นโชค ลุ้นออกมาก็จะได้แบบที่ผมรีวิวไปแบบ อ่ะเรามาดูตัวแถมนอกลังยกลังมาได้อะไรบ้างหลายคนก็ยังสงสัยนี่เป็นชุดแถมยกลังนะครับจะได้มา3เหรียญใน3เหรียญนี้มีอะไรเราจะมาดูกัน ใน3เหรียญนี้ได้อะไรมั่งยกลัง ตัดภาพไปแกะฟึบอ่ะสมมุติว่าผมแกะแล้วนะผมบังเอิญผมแกะไว้อยู่แล้ว3เหรียญเมื่อกี้นะครับนี่1เลย เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรนะครับ เนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาจีวร ชุดแถมยกลังนะ เนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวรนะครับนี่ อันนี้เป็นชุดแถมยกลังได้มา3เหรียญคือคุ้มมากๆคุ้มมากๆนะครับ แล้วดูความสวยนะฮะดูความสวยของ3เหรียญนี้นะครับ ดูอัปปาก้าซาตินเหมือนเนื้อเงินเลยไหม เหมือนเนื้อเงินซาตินเลยไหมครับดู แต่รุ่นนี้ไม่มีเนื้อเงินซาติน ในการลุ้นเนื้อนะคือเนื้อเงินซาตินเนี่ยต้องเป็นรายการจอง ผมมีเนื้อเงินรายการจองอยู่1เหรียญเดี๋ยวผมเอาให้ดูอ่ะอันนี้เป็นทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรตัวแถมนอกลังนะครับ นี่ ความเป็นเสน่ห์ของซาตินคือมันคมชัด เห็นเส้นไหม คมชัด นะครับคมชัดมาก คมชัดแล้วก็ดูเป็นเหรียญแบบเหรียญเก่าเหรียญวินเทจแบบนี้นะครับจริงๆแล้ว ไม่ใช่เหรียญเก่านะเป็นเหรียญใหม่ นี่มาดูแค่ทองแดงก็พอดู นะครับทำไมถึงน่าเก็บก็เพราะแบบนี้แหละครับ ความสวยนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องบูชาเพราะว่า เนี่ยศิลปะพระนะครับดวงตาพระงานแกะพระงานเกศางานปากงานจมูก แล้วก็งานลงยาโดยองค์รวมเนี่ยดูเม็ดไข่ปลา ชัดๆสวยๆคมๆแบบนี้ นะครับรุ่นนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ อนาคตคนเขาเล่นกันแน่นอน นี่อนาคตคนเขาเล่นกันแน่นอนเพราะ เป็นหนึ่งในทีมสร้างของรุ่นชนะจน 99 ด้วย ที่นิยมมากในขณะนี้นะครับ อ่ะ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เปิดเจอคือ ลงยาลายเสือ เห็นไหม เนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือเขียวนะครับ เปิดเจอเหรียญหนึ่ง นี่เปิดเจอเหรียญหนึ่งเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือเขียว ในรังก็มีไม่เยอะนะครับลงยาลายเสือ นี่เขียวลงยาลายเสือเขียวคาดดำ ก็ มีลงยาลายเสือแดง คาดดำแบบนี้ลงยาจีวรเป็นเนื้อทองทิพย์เหมือนกันนะครับ ที่ผมเปิดเจอนะ สวยทุกเนื้อจริงๆนะครับเท่าที่ผมเปิดดูอ่ะ เนี่ยเท่าที่ผมเปิดดูเนื้อล่างสุดไล่ลงมาก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับ นี่ดูขนาดเนื้อล่างๆนะครับไม่ผิดหวังเลยเอาไปขึ้นคอไม่ผิดหวังเลย นี่เนื้อทองแดงผิวรุ้งแบบนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งเนื้อที่พิเศษมากๆสำหรับอันนี้น่าจะเป็น ปอกลูกปืนนะครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืน ลงยาได้ นะเป็นงานลงยาผสมผสานระหว่างยาชมพูกับยาฟ้าแล้วก็ลงยาจีวรด้วย นะครับ ลงยาชมพูยาฟ้าแล้วก็ลงยาจีวรด้วยปอกลูกปืนตีโค้ดปอนะตีโค้ดปอ ทุกเนื้อเนี่ยจะตีโค้ดหมด นี่หากใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรทักมาถามไถ่มาคุยกันได้ แต่บางครั้งผมอาจจะติดงานประจำนะก็ทักไว้นะครับทักมาทางไลน์ก็ได้หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ใครอยากติดตามทาง Facebook ก็พิมพ์ ภาษาไทย Facebook เว้นวรรค พิมพ์ ในช่องค้นหา Facebook เนาะพิมพ์ว่าสุธีเว้นวรรคบารมีท้าวเวสนะครับนั่นคือ Facebook ผมนะ แต่ในไลน์เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ละกัน ID Line นะครับอ่ะสุดท้าย เรามาดูเนื้อเงินกันครับ เนื้อเงินรายการจอง นี่เนื้อเงินรายการจองว้าวว้าวว้าวสวยมากครับ เนื้อเงินรายการจองผิวแบบขาวจั๊วครับดู มีเหรียญเดียวนะเนื้อเงินรายการจองนะครับนี่เนื้อเงินรายการจอง เนื้อเงินรายการจองนี่แบบนี้ สวยมากเนื้อเงินรายการจองนะครับเนื้อเงินรายการจอง เป็นงานลงยาร้อนนะครับเป็นงานลงยาร้อนนะ มันอาจจะสะท้อนหน่อย ดูดิครับความสว่างของเนื้อเงิน สวยมากๆเนื้อเงินรายการจองลงยาแดงเปรียบเทียบกับเนื้อเงิน รายการลุ้นเนื้อนี่เนื้อเงินรายการลุ้นเนื้อ ลงยาจะคนละสีกัน นะครับลงยาจะคนละสีกัน ลงยาจะคนละสีกันอันนี้รายการจองเนี่ยลงยาแดงจะเป็นสีเข้มหน่อย รายการลุ้นโชคก็จะเป็นสีสดหน่อย นี่นะครับแยกกันชัดเจนนะแยกกันชัดเจนรายการจองกับรายการลุ้นเนื้อลุ้นเนื้อก็มีสิทธิ์ได้เนื้อเงินแบบนี้นะฮะ ใครอยากลุ้นเนื้อก็จะมีสิทธิ์ได้เนื้อเงินแบบนี้ ผมมีอยู่หลายลังนะให้ลุ้นกัน นี่มีอยู่หลายลังให้ลุ้นกันแล้วก็มีหลายลุ้น ให้ลุ้นกันใครอยากลุ้นก็แบบนี้นะฮะก็จะได้ไปแบบนี้เอาไปลุ้นเอง ได้ไปแบบนี้ ปกติก็จะไม่มีนี้ติดหรอกก็จะได้แบบ นี้อันนี้ผมติดไว้ให้ลูกค้าเลือกเบอร์นะฮะตอนไลฟ์สดใน Facebook นะ ก็จะได้ไปแบบนี้ใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องเปิดเลนส์ส่องพระนะครับเป็นช่องเล็กๆเดี๋ยวก็พยายาม เปิดพระแล้วก็มารีวิวให้หลายๆรุ่นเลย นะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นราคาหลักร้อยเท่านั้นในตอนนี้นะฮะในตอนนี้ หลักร้อยหลักพันต้นๆไล่ขึ้นไปนะครับตามราคากลางดีกว่าตามราคากลางของท้องตลาดเนาะ ตามราคากลางของท้องตลาดนะครับราคาก็จะอยู่ไล่ไปตามเนื้อนะครับไล่ไปตามเนื้อปกติเลยเหมือนเราเช่าบูชาพระ ไล่ขึ้นไปตามเนื้อ ให้ดูอีกสักรอบ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ใครสงสัยอะไรก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เรื่องของเนื้อต่างๆว่าอันนี้เป็นเนื้ออะไรอันนี้เป็นเนื้ออะไรอะไรแบบนี้ลงยานี้ ลงยาแบบนี้ใช้ได้ไหมเกิดวันนี้อะไรแบบนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะตอนนี้ เพิ่งเริ่มเปิด คลิปนะครับเพิ่งเริ่มเปิดคลิปคนดูน้อยมากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ